ครับทุกท่านไทอุดรมาและเด้อ นู้นเด็กน้อยเพิ่นมาเล่นกับพี่โค้กแล้วนู่นนะ มาดูว่าพี่โค้กจะตามเข้าไปไหม นู่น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 ไปแล้วโอ้ย ตายแล้วรู้จักเพื่อนบ่นานะ ไปแนบเลย ดูว่าจะกลับไหมน่ะ มาเร็วเร็วเร็ว โค้กเร็ว เร็ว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  มาเร็ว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  เล่นกับเด็กน้อย โน่นมาแล้วพุ่นนะ เร็ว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  โอ้โห
มันเอามันไม่อยู่
โอ้โห
มัน
เพื่อนนะเพื่อนได้ยินเสียงวัยรุ่นมา
มาแล้ว
ไปไหนแล้วเพื่อนนะ
ไปไหนได้ล่ะเข้าบ้านแล้ว
นู่นน่ะมาแล้วนู่นน่ะ สนุกเพื่อนละทีเนี้ย
เป็นไงให้โคกมาไล่ลูกไป
ไปเร็ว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 
เปียกเลย มาไอ้โคกมาไล่โคกมา
ไปเร็ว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  นู่นน่ะโอ้ยตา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 ยบาด ไปเร็ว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  เออ เอาแล้วม่วนกันละทีเนี้ย
ม้วนแล้วบันนี้ม้วนแล้วถู
เร็วเร็วพี่กีวิ่งเร็ว โอ้ยพี่กีไม่เหงาเลยมีเพื่อนเยอะแยะเลย
เอามันมัดไว้เลยเอามาเร็วเร็ววิ่งเอาพี่กีวิ่งเอาพี่กีวิ่งไป เดี๋ยว
กัน
เล่นกัน
จะจากแกนะ
เร็วเร็วเร็ว พี่โคกไล่พี่กีวิ่ง
<laughs> โอ้ยอย่าร้องอย่างนั้นสิลูก ไปแล้วพ่อนะ
ไปเลยร้องอย่างนั้น
ทำไมร้องอย่างนั้นล่ะโอ้ย
ไปล้มกลางทาง
มาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 
ผมก็ดันแบบไม่ได้ เดี๋ยวมันก็กลับ
ไปแนบแล้วพ่อนะ
ขอไม่วิ่งนะ โลหมดแห้งแล้ว
โอ้ยร้องให้ป้าตกใจเลย
หมดแห้งแล้ว
อ่ะเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วขึ้นมา เดี๋ยวนี้ มาเร็วมาเร็วพี่คะ โอเค เจ๊
พามันเองมา
อ้าวมีเพื่อนแล้วเอ้าเพื่อนไหนเห็นบ่ มาเร็ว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  เพิ่นหยอกกัน
มันหยอกกันมันหยอกกัน
เพิ่นเล่นกัน นู่นน่ะเด็กน้อยกำลังม่วนกันใหญ่เลยพี่กี่พี่โค้กนะ
ตาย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 
ตาย
ตาย พี่กี่ไอพี่โค้งมันชอบกัดหางพี่กี่อ่ะ
แกล้งพี่กี่สิเอาเร็ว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 
ตายตาย
ม่วนก็แหละ ตอนนี้ก็ปะทะกับพี่โถแล้ว ไปแล้วทีเนี้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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  สู้พี่โถได้ไหมน่ะ เอาลองดู พี่โถแรงเยอะเด้อ เห็นไหมนู่นน่ะ โถแล้ว มาเร็ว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  เร็ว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  มาแล้วพี่โถก็มีเพื่อนเล่นแล้วนะ โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทแก้วกับเด็กๆ3คนหน่อยเด้อไปแล้วบ๊ายบาย